สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้สาวแจ๋มนะคะ ได้มา ยามดางปลาซิวค่ะพี่น้อง ซึ่งพ่อบ้านเพิ่นใส่ดางปลาซิวไว้นะคะ สาวแจ๋มก็เลยมายามนะคะ เดี๋ยวลองลงเบิ่งว่ามันสิถืกบ่ค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะพี่น้องนะคะ พ่อบ้านใส่ดางไว้นี่ เดี๋ยวสาวแจ๋มสิลองยามเบิ่งว่ามันสิถืกบ่นะคะ โอ้ ได้น้อยหนึ่งอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ดางขาด นี่นะคะ ได้แน่อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ ได้อยู่ พอได้หมกใส่แลงค่ะพี่น้อง สิไปหมกนะคะ โอ้ ผักบุ้งกะหลายค่ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องนะคะ สาวแจ๋มยามดางแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้พอใส่แลงค่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละชีวิตนะคะ หมอลำเกษตรกรนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ต้องทำเป็นอยู่เป็นกินเป็นค่ะพี่น้องนะคะ ชีวิตช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ เฮาต้องมีหยังกินไปก่อนค่ะพี่น้อง มีหอย มีปู มีกุ้ง มีซิวนี่นะคะ อยู่ในหนองนี่คือซึ่งหากินได้ง่ายค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ยามมาแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ดางขาดขาด แต่ว่ากะถืกอยู่ค่ะพี่น้อง ถืกนะคะ เฮาบ่ใส่เอาหลาย ใส่พอให้มันได้แค่กินครั้งเดียวก็พอพี่น้องนะคะ เดี๋ยวคันกินหลายๆเทื่อนี่มันสิเปิดเนาะนะคะ มันสิเบื่อก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวสาวแจ๋มนะคะ สิลองเอาไป แกะแล้วก็ไปเอาปลาซิวออกเบิ่งจากดางเบิ่งว่ามันสิได้หลายส่ำใดค่ะพี่น้อง สิไปหมกใส่แลง สิไปหมกในช่วงนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ หมกใส่งาย หมกใส่แลง <laughs> นี่นะคะพี่น้องนะคะ เอาเป็นว่ามากินนะคะ กินข้าวนำกันก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่หมกปลาซิวนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาวแจ๋มสิไปเอาออกจากดางก่อนก็แล้วกันค่ะ บ๊ายบาย สำหรับพี่น้องนะคะ เข้ามาแล้วก็ซอยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวแจ๋มแหน่ก็แล้วกันเด้อ พอเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะคะ เอาปลาซิวออกจากดางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว